สำหรับคลิปนี้เราจะมาทำโต๊ะตั้งกระถางเล็กๆนะคะ โดยการใช้วัสดุอุปกรณ์ง่ายๆ ก็คือปูนผสมเสร็จผสมกับน้ำไม่เหลวนะคะ แล้วก็ใส่ลงในภาชนะที่เป็นแบบพิมพ์ได้เลยนะคะ จากนั้นก็กระแทกเบาๆ เพื่อที่จะไล่ฟองอากาศค่ะ เห็นไหมคะ แล้วเราก็จะมีขาตั้งโต๊ะนะคะสำหรับขานั้นจะเป็นไม้กลมๆเล็กๆนะคะ 4 อันหรือใครจะทำเป็น3ขาก็ตามใจชอบเลยนะคะ กระถางใบนี้ขออภัยนะคะ ไม่ใช่กระถางโต๊ะเล็กๆใบเนี้ย ตัวเนี้ยมันจะตั้งกระถางเล็กๆ อย่างเช่นกระถางไม้อวบน้ำแบบนี้มันจะน่ารักมากเลยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ใส่ขาลงไปนะคะ ใส่ขาลงไป แล้วจากนั้นก็จะกระแทกเบาๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อไล่ฟองอากาศอีกรอบหนึ่งค่ะ ก็จะได้เป็นโต๊ะแล้วนะคะ จากนั้นปล่อยให้แห้ง เนี่ยแหละค่ะ เมื่อแห้งแล้วนะคะ เราก็จะถอดออกจากพิมพ์ถอดออกง่ายๆมากนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้เป็นโต๊ะเล็กๆสำหรับตั้งกระถางแล้วนะคะเพื่อนๆ น่ารักมากนะคะ เนี่ยค่ะ ตั้งกระถางบอนไซเป็นบอนไซเมเปิลนะคะ ที่ป้านิตทำเอาไว้ต้นนี้ปีกว่าๆแล้วนะคะ เราก็ใส่กระถางเล็กๆที่เราทำไว้ เอาตั้งบนโต๊ะมันน่ารักมากเลยใช่ไหมคะ ลองทำดูนะคะเพื่อนๆ ถ้าหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ป้านิตก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้านิตได้ทำคลิปดีๆในครั้งต่อไปด้วยนะคะ